วันนี้เรามาอยู่กับอีกหนึ่งรูปแบบของ รถที่เราทำแล้วกันครับ คือนานๆเราจะ มีรถแบบนี้มาสักทีหนึ่งเนาะส่วนใหญ่ก็คือลูกค้าจะส่งพวกคอม้าพวกอะไรพวกนี้มาให้เราขึ้นชุดเบรก ใช้ในการแข่งขันด้วย แล้วก็ใช้ใน Daily Use ด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในส่วนของ Daily Use อย่าง Nissan Navara NP300 คันนี้นะครับ คันนี้ เป็น ลูกค้าบอกว่าจะเอาไปแนวลุยป่านะครับ แล้วก็พวกคานพวกอะไรพวกนี้คือลูกค้าเนี่ยมีทำการดัดแปลงมาแล้ว ก็คือ เขาจะยกของ NP300 ออกนะครับ แล้วก็ใส่เป็นตัว Safari ขึ้นมาทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ แต่คันนี้พี่เจ้าของรถแจ้งว่ามีปัญหาในส่วนของเบรกหลัง เป็นส่วนของเบรกมือนะครับมาดู นี่ คันนี้นะครับเนี่ย ตัว ชุดเฟืองท้ายชุดเพลาหลังอะ ลูกค้าเปลี่ยนเป็นของ Safari หมดแล้วนะครับ แล้วก็มีคาลิปเปอร์หลังกับจานหลังมาในเซ็ตเนาะพอลูกค้ายกใส่ไปเสร็จเนี่ยปรากฏว่าระบบเบรกมือมันใช้งานไม่ได้ นะครับ แล้วเราก็เลยทำ ยื่นข้อเสนอไปเนาะว่า จะทำแบบไหนมีทั้งหมด2 choice นะครับ ลูกค้าบอกว่าขอเลือกเป็นมีระบบเบรกมือสลิงแยกออกมาดีกว่านะครับ คันนี้ก็จะมีเบรกมือสลิงของ Brembo นะครับทำเป็นสีเทา TDS เนาะแล้วก็มีในส่วนของขาเบรก CNC นี่ดูดิ หนาตึ๊บ โอ้โหดูดิ กี่นิ้วผมเนี่ย3 นิ้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ช่างเนี่ยกำลัง recheck ในส่วนของสายเบรกเราลองให้ช่างดึงดู ดึง นี่ล็อกนะครับปลด ล็อก ปลด ล็อก ครับคือตอนนี้ระบบเบรกมือเนี่ยเราเอากลับมาทำงานแล้วนะครับ แต่ สายเบรกคันนี้ ด้วยที่ว่า1รถคันนี้วางคานมาใหม่นะครับ การให้ตัวหรือการเอี้ยวตัวเนี่ย ลักษณะในรูปลักษณะอย่างเงี้ย สายเบรกเนี่ย เขากลัวว่าเวลาไปอยู่ในป่าแล้วมันจะมีปัญหาแต่ตอนนี้เราต้องหาวิธีเช็คก่อนว่าสายเบรก ยาวพอไหมต้องแก้ไขตรงไหนไหมนะครับ ใครที่ใช้รถแนวพวกนี้อยู่เนาะแนวดัดแปลงที่แบบวางคานมาใหม่แล้ว ระบบเบรกใช้งานได้อย่างไม่เต็มประสิทธิภาพ ระบบเบรกมือขาดหายอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทักมาสอบถามที่ KTPperformance นะครับ เบอร์โทร 066-146-644 Line แอดก็จะมี at sign นำหน้า แล้วก็ KTPperformance นะครับ เดี๋ยวเราไปชมรูปสวยๆสำหรับ Nissan Navara NP300 คันนี้กัน บ๊ายบาย